คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์เชิงสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมาย ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย สามารถเข้ารายกลุ่มได้ที่ ไลน์ ไอ ดี KTV เก้าเก้าเก้า ฟรีครับ สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับก็มาพบกันเช่นเดิมครับ ในวันเสาร์วันหยุดนะครับ วันหยุดวันเสาร์ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ อยู่บ้านวันนี้ถ้าได้หยุดงานก็ดีครับทำกับข้าวอร่อยๆนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัว แต่ถ้าท่านใดที่ทำงานก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ช่วงนี้นะครับ เราจะรอดพ้นไปด้วยกัน สบายๆครับ โอเคครับ เราก็มาว่าถึงความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตัวเลข วันนี้สามฮานอยครับ เช่นเดิมก็จะมาสรุปให้นะครับ ฮานอยพิเศษ วี พี แล้วก็ธรรมดานะ วันนี้เน้นๆเลยครับ อาจารย์ขอตามสถิตินะครับ ก็ตามสถิติคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ ก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ชอบในสี่ตัวนี้นะ ก็จะชอบตัวไหนก็อาจารย์ก็คงชอบเลขเลขนี้แหละครับ เลขหนึ่ง อาจารย์ชอบเลขหนึ่งนะ แต่สถิติคอมพิวเตอร์มันชนกันในเลขศูนย์ชนกันมากที่สุด เรียงตามลำดับเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม แล้วเราค่อยมาจัดชุดกัน เดี๋ยวไปดูปลีกย่อยก่อนครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับ ที่วางแนวไว้ในไลน์กรุ๊ปนะครับ ไลน์กรุ๊ปเข้ามาได้นะครับ จะมีแผ่นนี้วางไว้ให้นะครับ ทุกวันไม่ว่าฮานอย สปป.ลาว แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะ เข้ามาได้ที่ KTV เก้าเก้าเก้า นี่นะครับ วันนี้ฮานอยสามฮานอยนี้จะเน้นเลขศูนย์ครับ ตัวรองคือเก้ากับหนึ่ง ที่ว่าอย่างนั้นก็คือเป็นมาอย่างไงมาดูตัวแผ่นย่อยกันนะครับ เริ่มจากฮานอยพิเศษบนครับ เช่นเดิมครับ เรียงตามลำดับจากความสำคัญมากไปน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์จากมากที่สุดคือซ้ายมือไปขวามือ ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง เก้า เจ็ด ครับ นี่คือวินเลขวินร้อยสูตรกระทบเจ็ดตัวนะครับ โดยใช้เลขเลขวินนะครับ เจ็ดตัวมาสูตรมาครบเจ็ดตัวนั่นแหละครับ สูตรมาครบเจ็ดตัวก็สังเกตง่ายๆว่าถ้าเจ็ดตัวเนี่ย โอกาสที่จะถูกสามตัวมันก็เยอะใช่ไหมครับ หลายสูตรเช่นเดิมครับ อาจารย์ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์มาช่วย โดยใช้เอาร้อยสูตรที่มันถูกต้องนะครับ สถิติถูกต้องเจ็ดงวดทั้งร้อยสูตรเลยนะครับ ไม่มีผิดพลาดเลย เอามาเทียบชนกัน เปอร์เซ็นต์มากที่สุดจากซ้ายไปขวานี่แหละครับ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกแผ่น อันนี้ก็อธิบายช่วงแรกนี่ก็จะพูดอธิบายบ่อยหน่อยนะครับ โอเคครับ สำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาชมจะได้ทราบว่าเอามาจากไหนนะครับ ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง เก้า เจ็ด นี่แหละครับ โดยที่จะเน้นสองตัวแรกคือศูนย์กับสาม เพราะฉะนั้นถ้าเอาศูนย์กับสามไปจับกับวินเจ็ดตัวก็ได้ตัวเลขตามนี้แหละครับ แต่อาจารย์ก็จะขอเน้นเป็นที่ปากกาสีแดงนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง ห้า นี่คือพิเศษบน วิ่ง ศูนย์ สาม พิเศษล่างครับ จะเน้นไปที่ หนึ่ง ศูนย์ ครับ หนึ่งศูนย์ห้าสองเก้าสามเจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์สามห้าสอง ผ่านพ้นไปครับฮานอยพิเศษ ธรรมดาบนครับ เก้าศูนย์เจ็ดสามหนึ่งห้าสอง จะวิ่งไปที่เก้าศูนย์ครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสามถ้าจะจับสามตัวก็เป็นเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามหนึ่งอะไรทำนองนั้นแต่ถ้าจะจับสามตัวนะครับ สามตัวก็ต้องนี่แหละครับใช้ตัวเลขเจ็ดตัวทั้งหมดก็จะได้สามสิบห้าชุดครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบห้าชุดเพราะมันต้องคูณหกนะ คูณหก หกกลับนะว่าอย่างนั้นนะครับถ้าจะในในในพันในพันในต่อพันนะครับในพันตัวเพราะว่าสามตัวก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้ารวมศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็คือพันตัวพอดี นะครับ มันจะตกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใช้วินเจ็ดตัว พิเศษล่างไอ้ธรรมดาล่างครับขอโทษครับสองศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าสาม เน้นที่สองศูนย์ครับ สองศูนย์สองเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้า เก้าหนึ่ง แล้วก็ วี พี ครับ หนึ่งสามศูนย์เก้าสองห้าเจ็ดนะครับเน้นที่หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสอง สามศูนย์ สามห้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า โอเคครับนี่คือสามฮานอย เพราะฉะนั้นเรียบเรียงกันมาดูตัวชนนะครับ อาจารย์ก็จะได้เป็นเลขศูนย์ เก้า หนึ่ง สามครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สามแล้วก็หนึ่ง สาม จะเป็นเซตสามตัวครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สามแล้วก็เป็นเก้า หนึ่ง สามครับ เอาละครับสรุปได้คร่าวๆประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้นะครับว่างๆเว้นสักหน่อยนะครับ กำลังจัดระบบอยู่นะครับลองดู ค่อยทำสูตรวันไหนที่อาจารย์ทำสูตรคำนวณมือทีไรไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะช่วงหลังๆก็เลยเงียบๆไปนิดนึงแก้เคล็ดนิดนึงก็เลยมาทำฮานอยรวมนะครับก็เข้าดีนะเมื่อวานเข้าดี โดยเฉพาะเมื่อวานนี่จะมีตัวเลขสี่ด้วยนะ เลขสี่ถ้าจะไปวางหุ้นมากกว่าแต่ก็เข้ามาใช้ได้เลยเมื่อวานนี้ เลขสองเมื่อวานวางไว้เข้ามาที่ โฟร์ ดี ครับ โอเคครับวันนี้วันที่แปดวันเสาร์เรียบร้อยครับ ศูนย์ เลข ศูนย์เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสามครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือนโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์เชิงสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย สามารถเข้ารายกลุ่มได้ที่ ไลน์ ไอ ดี KTV เก้าเก้าเก้า ฟรีครับ